ไปบ้านใหม่ไม่ได้ไปบ้านใหม่จะตายเหรอ ถ้างั้นวันนี้เปิดคลิปมาไม่รู้เหมือนกัน ว่าวันนี้ทีม ID จะรอดไหมจ๊ะวันนี้ฉันย้ายบ้าน อันนี้จะพิมพ์ ID ไปมั่วๆเนาะ ฉันแน่ID นี้น่าจะไปไม่ได้นะคะ ถ้าไปไม่ได้จริงก็บอกด้วยนะ ถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของ ID นี่ก็บอกด้วย ฉันยิ่งไม่รู้เรื่องอีก ฮะ อะไรอ่ะ อีหยังวะ ว้าว my god มึงเป็นที่ตามที่ฉันคิดนะจ๊ะ นี่คือตามที่ฉันคิดอ่ะลงไปดูกันจ้า บ้านโคตรแคบ แต่มันก็ไม่เป็นไรนะอยู่ไปก่อน แต่ว่าเราจะใส่ชุดนี้ไปตลอดนะ ของโคตรดี มินิมอลก็มินิมอล โอ้โหจะไปต่อยอะไร เอ๊ะห้องน้ำ เอ๊ะทำไมห้องน้ำอยู่ใต้บันไดวะ ไม่เป็นไร ห้องนอนอยู่ไหนอะแต่งเอง ใครแต่งเองวะ ตรงนี้ก็เอ๊ะทำไมตัวละครเราเอียงเอียงวะ เฮ้ย แกแต่งเองเหรอ นอนหลับตรงได้อะ ลืมตา